แต่อยากจะไปเริ่มที่ประเทศจีนกันก่อนครับที่กรุงปักกิ่งตอนนี้เขากำลังให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังผลิตคุณภาพสูงครับโดยเขาเน้นการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเขาถึงขั้นวางแผนอุตสาหกรรมใหม่และอุตสาหกรรมในอนาคตช่วยเหลือการพัฒนาที่มีคุณภาพสูงภายในเวลาไม่ถึงสี่ปีนะครับปักกิ่งมีเขตสาธิตการขับขี่อัตโนมัติในระดับสูงปักกิ่งและได้พัฒนากลายมาเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของปักกิ่งสถานที่ขับขี่อัตโนมัติแห่งใหม่ที่มีความทันสมัยและก้าวหน้าที่สุดได้มีการทยอยสร้างขึ้นปัจจุบันเขตสาธิตได้บรรลุการใช้รถไร้คนขับรถแท็กซี่ไร้คนขับก็เริ่มให้บริการตามเส้นทางของเขตสาธิตผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติต้าซิงปักกิ่งและเขตสาธิตเนี่ยสามารถใช้บริการแท็กซี่ดังกล่าวได้ปัจจุบันปักกิ่งเขามีวิสาหกิจ เอ ไอ ประมาณ สองพันสองร้อย แห่งยอดมูลค่าเพิ่มของเศรษฐกิจดิจิทัลของปักกิ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดมูลค่าของ จี ดี พี ของปักกิ่งมีการก่อตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมในสองด้านครับได้แก่เทคโนโลยีด้านสารสนเทศรุ่นใหม่และการบริการทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งมียอดมูลค่าถึงสองล้านล้านหยวนหรือประมาณสิบล้านล้านบาทตลอดจนกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดแสนล้านอีกแปดกลุ่มครอบคลุม ไอ ซี รถยนต์ ไอ ซี วี และการผลิตแบบ เอ ไอ ตลอดจนอุปกรณ์วัตถุใหม่ๆเป็นต้นนี่คือความก้าวหน้าอุตสาหกรรมของที่ปักกิ่ง
อืม โอ้โฮ ล้ำมากเลยเนาะ
ครับ
น่าติดตามนะคะ